ก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมาสอนวิธีเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์บนแพลตฟอร์ม IG หรือว่า Instagram ของเรานั่นเองนะครับผมจะมีวิธีขั้นตอนยังไงเข้ามารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่ดูผ่านคลิป short คลิป reel นะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงซ้ายมือเพื่อเข้าสู่เว็บไซต์กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับจะอยู่ขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิก เพียงแค่กรอกชื่ออีเมลแล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถลงทะเบียนบัญชี Gmail ได้เลยครับพอลงทะเบียนอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบกันได้เลยหน้าต่างแรกของเว็บไซต์นะครับผมจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นแพลตฟอร์มต่างๆนะครับให้เราไปเลือกตรงแพลตฟอร์ม IG ของเรานั่นเองนะครับผมเข้าไปที่หมวดหมู่นะครับเพิ่มผู้ติดตามนะครับผมนี่ครับ ในส่วนของบริการนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวที่2ละกันนะครับก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะผมที่สำคัญเลยนะครับในส่วนลิงก์นะครับผมให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับผมกด Copy ลิงก์มาเลยนะครับแล้วก็กดวางไปเลย ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะเพิ่มผู้ติดตามของเราไปนั่นเองนะครับผมเอาสัก100 คนละกันนะครับค่าใช้จ่ายเพียงแค่5 บาทเองเท่านั้นนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับพอตรวจสอบอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับสถานะก็ขึ้นนะครับผมว่ารอดำเนินการนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเพิ่งใช้ไปนะครับส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์หน้าโปรไฟล์ IG ของเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของเรานะผม5 บาทนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปริมาณที่เราเพิ่มยอดผู้ติดตามไปนั่นเองนะครับผม100 คนนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่ายังไม่มีเครดิตนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับ ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR Code นะครับผม True Money Wallet 2 Apple Wallet Cryptocurrency แล้วก็มี Chiu Pay นะครับสำหรับใครนะครับผมที่เติมเงินผ่าน QR Code นะครับผม2 Apple Wallet แล้วก็ Chiu Pay นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มถึง 5% เลยนะครับคริปโตเคอเรนซีก็มีเหมือนกันนะครับผมได้รับโบนัสเพิ่มถึง 10%เลยนะครับถือว่าได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่มีปัญหาด้านยอดไลค์ไม่ขึ้นหรือว่าเติมเงินไม่เข้านะครับผมติดปัญหาต่างๆนะครับเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับ เพียงแค่วางเลขออเดอร์ของเราลงไปพิมพ์ข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับหรือว่าจะไลน์ตัวขวามือด้านบนนี้นะครับผมก็จะขึ้นสแกน QR Code มาแบบนี้นะครับแอดมินก็จะพร้อมตอบทุก 24 ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนของเมนูบริการนะครับผมเข้ามาดูกันได้เลยนะครับมีให้เลือก rate และราคากันเลยทีเดียวนะครับส่วนขวามือนะครับผมจะเป็นรายละเอียดของ rate ราคาต่างๆนั้นๆนะครับผมนี่ครับเข้ามาดูกันได้เลยสำหรับใครนะครับผมนี่หาแพลตฟอร์มต่างๆไม่เจอนะครับให้มาเลื่อนลงด้านบนสุดเลยนะครับผม ตรงซ้ายมือหมวดหมู่นี่ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับผม TikTok นะครับ Instagram นะครับ YouTube Telegram Twitter นะครับมีให้เลือกหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับผมIG ของเราก็จะมีเพิ่มยอดถูกใจนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามนะครับเพิ่มยอดวิวนะครับผมเพิ่มยอดวิวคลิปวิดีโอคลิป Reel นะครับเพิ่มบันทึกนะครับผมมีให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะครับผมในส่วนของเมนูบริการเข้ามาดูกันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับผมที่สมัครสมาชิกใหม่นะครับผมก็อย่าลืมเข้ามารับของขวัญกันฟรีๆกันตรงนี้กันด้วยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปวิดีโอ TikTok ให้กับเราฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่วางลิงก์ TikTok ของเราลงไปแล้วเพิ่มจำนวนยอดวิวกันตรงนี้กันได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะแนะนำเว็บไซต์ดีๆแบบนี้เพื่อนนะครับเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนนะครับทางเว็บไซต์เขาจะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% เลยนะครับผมเพียงแค่กด Copy ลิงก์ของเราแล้วก็กดส่งให้เพื่อนนะครับถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมไปอีกช่องทางหนึ่งเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้าโปรไฟล์ IG ของเราเลยนะครับผมว่าผู้ติดตามของเราขึ้นหรือยังนะครับตอนนี้มีผู้ติดตามแค่189 คนเองเท่านั้นนะครับผมขอกด refresh หนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับผมผู้ติดตามของเราก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาแล้วนะครับผมขึ้นมาเป็น 274 คนแล้วนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับผมใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีเลยนะครับอาจจะรอประมาณ 1-2 นาทีนะครับผมมาที่ยอดผู้ติดตามของเราครบตามจำนวนที่เราเพิ่มไปนะครับสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจหรือว่าปั๊มแพลตฟอร์มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ SPESMM ไว้ใต้คลิปให้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ